กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Drive Zone วันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกไปกับ Toyota Sequoia ปี สองพันยี่สิบห้า SUV ขนาดเต็มที่ผสานพลัง และความทันสมัยอย่างลงตัว ทั้งกำลังเครื่องแบบไฮบริดดีไซน์บึกบึน และความสะดวกสบายสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่ หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบ SUV ตัวใหญ่ ทรงพลังและโดดเด่นบนท้องถนนรุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาด ดังนั้นนั่งให้สบายและไปชมกันว่า Sequoia สองพันยี่สิบห้า มีอะไรให้คุณบ้าง ทั้งเรื่องดีไซน์ ภายนอกสมรรถนะการตกแต่ง ภายในเทคโนโลยี และราคาค่าตัวเพื่อช่วยให้คุณตัดสินใจได้ว่ารถคันนี้ใช่สำหรับคุณหรือไม่ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota Sequoia สองพันยี่สิบห้า สร้างความโดดเด่น ทันทีเมื่อมองเห็นเป็นรถที่ไม่เน้นความเรียบง่าย แต่มาพร้อมความบึกบึนและขนาดตัวที่ใหญ่ เต็มพิกัดด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ดุดันโดดเด่น แต่ไกลไฟหน้าเลดทรงเฉียบคมที่เชื่อมต่อรับกับซุ้มล้ออย่างลงตัวทำให้รถดูสมัยใหม่ และทรงพลังนอกจากนี้ยังมีไฟกลางวันเลดที่ช่วยเพิ่มลุคพรีเมียมเมื่อมองด้านข้างคุณจะเห็นความสูงโปร่ง และเส้นสายตัวถังที่แข็งแรง ให้ความรู้สึกทั้งหรูและลุยได้ในเวลาเดียวกันล้ออัลลอยขนาดใหญ่ในรุ่นระดับสูงให้ภาพลักษณะหรูและพลังเต็มขั้น ด้านท้ายยังคงความดุดันด้วยไฟท้ายเลดแบบกว้างสปอยเลอร์ดีไซน์สปอร์ตและประตูท้ายเรียบหรูท่อไอเสีย และกันชนแบบพรีเมียม ช่วยเพิ่มความทันสมัยให้กับมุมมองด้านหลังไม่ว่าคุณจะจอดหน้าห้างหรูหรือขับลุยเส้นทางธรรมชาติ Sequoia ก็รับบทได้อย่างลงตัว และต้องบอกเลยว่าแค่ขับผ่านก็ทำให้ผู้คนหันมามองแต่นั่นก็มาพร้อมข้อเสียเล็กน้อยคือขนาดที่ใหญ่ การเข้าออกที่แคบหรือที่จอดรถในเมืองอาจต้องอาศัยความระมัดระวังแต่สำหรับหลายๆ คนเอกลักษณ์ และความใหญ่โตนี้คือเสน่ห์สำคัญของรถรุ่นนี้ ต่อมาเรามาพูดถึงสมรรถนะการขับขี่ ซึ่งเป็นจุดที่ทำให้หลายคนประทับใจแทนที่จะใช้เครื่อง วี แปด แบบเดิม โตโยต้าเลือกใช้ระบบไฮบริด iForce Max ที่ผสานเครื่องยนต์ วี หก Turbo คู่ขนาด สามจุดสี่ ลิตรเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุด ประมาณ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด แรงม้า และแรงบิด ห้าร้อยแปดสิบสาม แอล บี เอฟ ที ซึ่งถือว่าแรงมาก ช่วยให้ลากจูงได้ดีเยี่ยมทำความเร็วได้ดีและออกตัวได้มั่นใจเกินคาดสำหรับรถตัวใหญ่ แบบนี้มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด และมีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหลังและขับเคลื่อนสี่ล้อ อัตราเร่งตอบสนองดีให้ความรู้สึกปราดเปรียวแม้จะเป็นรถขนาดใหญ่ระบบไฮบริดให้แรงต้นดีเยี่ยมช่วยในการลากจูง และการขับทางออฟโรด และสามารถลากพ่วงได้มากกว่า สี่ ตัน ขึ้นกับรุ่น เหมาะกับคนที่มีเรือคาราวานหรือชอบตั้งแคมป์ประหยัดน้ำมันมากกว่ารุ่นเครื่อง วี แปด แบบเดิมแม้ตัวเลขจะไม่เทียบรถเล็กได้แต่เมื่อเทียบกับ SUV ใหญ่เครื่องเบนซินรุ่นอื่นถือว่าคุ้มค่า การขับขี่ให้ความรู้สึกมั่นคงเงียบและนุ่มนวลช่วงล่างซับแรงกระแทกได้ดีพวงมาลัยเบาเมื่อเทียบกับขนาดรถทำให้ควบคุมง่ายขึ้นเมื่อคุ้นมือแล้ว แต่ในเมืองหรือถนนแคบยังรู้สึกถึงขนาดที่ใหญ่ของตัวรถรุ่น TRD Pro ยังเพิ่มศักยภาพลุยด้วยช่วงล่างพิเศษแผ่นกันกระแทกใต้ท้องและยางออฟโรดทำให้พร้อมลุยทั้งทางเรียบและทางทุรกันดารโตโยต้าได้ออกแบบรถที่พาคุณไปดินเนอร์หรูได้และวันรุ่งขึ้น พร้อมลุยป่าได้แบบไม่เกรงใจใคร นี่คือบทแปลตามที่คุณส่งมาหากต้องการแปลต่อส่วนที่เหลือแจ้งผมได้เลยนะครับ หรือถ้าต้องการให้รวมเป็นสคริปต์ต่อเนื่อง พร้อมตอนจบแบบลื่นไหลสำหรับช่อง YouTube ผมสามารถจัดให้ได้ทันที เข้าสู่ภายในห้องโดยสารของ Toyota Sequoia ปี สองพันยี่สิบห้า จะยิ่งทำให้คุณสัมผัสถึงความหรูหรามากขึ้นไปอีกก้าวเข้ามาแล้ว คุณจะได้พบกับห้องโดยสารที่ทันสมัยกว้างขวาง และพรีเมียมออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายสูงสุด แผงหน้าปัดดูหรู และล้ำยุคมาพร้อมหน้าจอสัมผัสความละเอียดสูงขนาดใหญ่ ตรงกลางรองรับระบบ Infotainment ล่าสุดของ Toyota ที่มา พร้อม Apple CarPlay Android Auto ระบบสั่งงานด้วยเสียง ระบบนำทางและการเชื่อมต่อครบครัน นอกจากนี้ยังมีจอเรือนไมล์ดิจิทัลที่เพิ่มความล้ำสมัยให้ตัวรถ พร้อมแสดงข้อมูลอย่างชัดเจนและปรับ รูปแบบได้ตามต้องการ วัสดุเบาะขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นแต่ต้องบอกว่าแม้รุ่น เริ่มต้นก็ยังให้ความรู้สึกคุณภาพดีและนั่งสบายส่วนรุ่นสูงขึ้น จะจัดเต็มด้วยเบาะหนังพรีเมียมเบาะอุ่น และเบาะระบายอากาศเบาะกัปตันซีทแถว สอง ที่ปรับไฟฟ้า และในรุ่นท็อปยังมีฟังก์ชันนวดอีกด้วยพื้นที่ภายในแถว หนึ่ง และแถว สอง กว้างขวางให้ความรู้สึกเหมือนนั่งรถลิมูซีน ในการเดินทางระยะไกลส่วนแถวที่ สาม ก็สามารถใช้งานได้ดีแม้ผู้โดยสารที่ตัวสูงอาจรู้สึกแน่นเล็กน้อย แต่สำหรับเด็ก และวัยรุ่นถือว่าเหมาะอย่างยิ่งพื้นที่เก็บสัมภาระสามารถปรับเปลี่ยนได้หลายรูปแบบโตโย ตายังเพิ่มระบบรางเลื่อนสำหรับเบาะแถวที่ สาม เพื่อให้ใช้งานสะดวกยิ่งขึ้น เมื่อนำเบาะลงก็จะได้พื้นที่เก็บของขนาดใหญ่ และเรียบเหมาะสำหรับทริปครอบครัวกระเป๋าเดินทางอุปกรณ์กีฬาหรือของตั้งแคมป์ ด้านเทคโนโลยีและความสะดวกสบายก็จัดเต็มเช่นกันไม่ว่าจะเป็นพอร์ต ยู เอส บี หลายจุดระบบชาร์จไร้สายชุดเครื่องเสียงคุณภาพสูง หลังคาพาโนรามิกซันรูฟไฟ ambient ภายในและช่องเก็บของอัจฉริยะทั่วห้องโดยสารทำให้ทุกการเดินทางสนุก และสะดวกมากขึ้นด้านความปลอดภัย ก็อยู่ในระดับสูงสุด มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense เช่นควบคุมความเร็วอัตโนมัติ แบบแปรผันระบบเตือนจุดอับสายตาระบบ ช่วยประคองรถในเลนระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ และอื่นๆ อีกมากมายภายในของ Sequoia ให้ความรู้สึกหรูหราผ่อนคลาย และใช้งานได้จริงเหมาะสำหรับคอรัก ครอบครัวที่ต้องการความสะดวกสบายระดับพรีเมียม ปิดท้ายด้วยเรื่องราคาในตลาดต่างประเทศอย่างสหรัฐอเมริกา โตโยต้า ซีคัวญ่า สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นประมาณ หกหมื่น ดอลลาร์กลางๆ และสามารถพุ่งขึ้นไปเกิน แปดหมื่น ดอลลาร์ได้ตามรุ่นและออปชั่น ส่วนในประเทศอย่างปากีสถาน หรือพื้นที่ที่ไม่มีการนำเข้าอย่างเป็นทางการราคาหลังรวมภาษี และค่าขนส่งอาจสูงขึ้นหลายเท่าตัวเข้าสู่โซนรถหรูระดับไฮเอนด์ทันที ซึ่งทำให้ Sequoia กลายเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นสำหรับผู้ที่ต้องการรถไฮบริดทรงพลังความทนทานในแบบโตโยต้าและความหรูระดับ SUV ขนาดใหญ่ โดยไม่ต้องไปเล่นรถยุโรปอย่าง Range Rover หรือมี Mercedes จี แอล เอส แม้ราคาจะสูงแต่เมื่อเทียบกับสมรรถนะ เทคโนโลยีความประหยัดแบบไฮบริดความสบาย และความทนทานหลายคนมองว่าคุ้มค่ากับการลงทุน สรุปแล้ว Toyota Sequoia สองพันยี่สิบห้า คือการผสมผสานระหว่างความหรูความแข็งแกร่ง และการใช้งานจริงอย่างลงตัวเป็น SUV ขนาดใหญ่ ที่สร้างมาเพื่อครอบครัวคนที่รักการเดินทางหรือคนที่ต้องการความสะดวกสบายระดับพรีเมียมที่มาพร้อมสมรรถนะลุยได้จริงดีไซน์โดดเด่น สมรรถนะจัดเต็มระบบไฮบริดล้ำอนาคตแต่ยังคงความทนทานในแบบโตโยต้าไว้อย่างครบถ้วนใช่มันใหญ่ และใช่มันราคาแรงแต่ถ้าคุณมีงบ และกำลังมองหารถที่ทรงพลังทันสมัยเชื่อถือได้ และมีตัวตนโดดเด่นบนท้องถนน โตโยต้า ซีคัวญ่า สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในตัวเลือกที่ควรอยู่ในลิสต์ของคอ คุณแน่นอน ถ้าต้องการให้ผมรวมไฟล์เสียงใส่น้ำเสียงธรรมชาติแบบรีวิว YouTube หรือทำซับไตเติลไทย อังกฤษให้ด้วยบอก